อ้าวเปิดสวิตช์ฮีเตอร์สวิตช์สีแดง โอเค ไฟขึ้นแล้วก็ อุณหภูมิเท่าไหร่ ตอนนี้รายงานอยู่
พัดลมหมุนละ
พัดลมทำงานไหมปิดฝาตู้ไปปิดฝาตู้แล้วร้อน อ่าโอเค ตอนนี้ อุณหภูมิเท่าไหร่สามสิบสององศา นะ
ครับ
โอเค เราดูว่าอุณหภูมิมันขึ้นไหมตอนนี้เราตั้งไว้ที่หกสิบห้า อุณหภูมิจะต้องเปลี่ยนจาก สามสิบสองจุดห้า เป็น สามสิบสองจุดหกจุดเจ็ด ไปเรื่อยนะ ถ้ามันทำงานอยู่นะ
ขึ้นละ
ขึ้นไหมอืม
อืม
ตอนนี้ timer เรายังไม่เปิดเพราะว่าเรารออุณหภูมิได้ก่อนเราค่อยเปิด timer เพื่อสั่งตัด timer จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเราสมมุติว่าโอเค สมมุติว่าอุณหภูมินี้เพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหม อ่าสมมุติว่าเรา ขึ้นไหม อ่าสมมติเราได้อุณหภูมิแล้วอ่าเปิด timer เลยเราเราตั้งไว้เท่าไหร่ตั้งไว้สิบนาทีอ่ะเอาตั้งไว้ timer ตั้งไว้หนึ่งนาทีพอ เปลี่ยนจากสิบอ่าเป็นศูนย์เลย
กดกลับ
อืม
อ๋อ
อ่าตั้งไว้หนึ่งนาทีพออ่าจากนั้นก็เปิดสวิตช์ อ่านั่น timer ก็จะเป็นการนับไปละเริ่มหน่วงแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งนาทีนะ พอครบหนึ่งนาทีมันก็จะตัด ทำไมไม่ขึ้นตัวเลข ขึ้นไหมนั่นไง มันจะมีกราฟขึ้นอยู่เห็นไหมกราฟมันจะไหลไหล เดี๋ยวเดี๋ยวเราตั้งเปลี่ยนหน่วยเป็นเป็นเป็น decimal point แล้วกันนะมันจะได้เห็นตัวเลขขยับด้วยถ้าเป็นจำนวนเต็มไม่ขยับ นี่ขยับแล้วขยับแล้วอันนี้ก็ ฮีตเตอร์ก็ heat ไปนะสามห้าแล้วนะเมื่อกี้ขึ้นสามสิบสององศานะ สามห้า ครับ timer ก็หน่วงไปละใกล้ละใกล้เต็มละใกล้ละใกล้ละ อืม ซูมออกมาหน่อย ปึ๊บ อุณหภูมิก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามจังหวะ ตัดยัง พอครบมันจะตัดอ่าใกล้ละใกล้ใกล้เกมบาร์บาร์กราฟเต็มแล้ว หน้า contact ก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์จาก เอ็น ซี มาเป็น เอ็น โอ นั่นแหละ อ่าเปลี่ยนแล้วเห็นไหมสัญลักษณ์เปลี่ยนนะหน้า contact อืมอันนี้คือครบละ พอครบปุ๊บก็ อุณหภูมิที่ขึ้น สามสิบเจ็ดจุดห้า มันจะค่อยๆร่วงลง นะครับถือว่าสิ้นสุดการทดลอง